น้อยคนจะมีลักษณะคนมีองค์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาคุ้มครองดูแล แบ่งได้เป็นสามกลุ่มดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ ยากนักที่จะได้เกิดมาเป็นคน คนนั้นเป็นสัตว์ประเสริฐที่เกิดได้ยากยิ่ง คนเราทุกคนจึงมีค่ามาก เราเกิดมาหลายชาติภพ บางภพไม่ใช่ภพมนุษย์ เช่น ภพนรก ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรภาวนาได้ บางภพ เช่นภพสวรรค์ เห็นความสวยงาม ไม่ค่อยเห็นอนิจจัง จึงยากนักที่จะละคลายกิเลส บางชาติเกิดเป็นสัตว์ บำเพ็ญไม่ได้ บางชาติเป็นตาบอด อ่านหนังสือไม่ได้ บางชาติไม่มีศาสนาสอนมนุษย์ จึงไม่เข้าใจธรรม ดังนั้นได้เกิดเป็นคนปกติ มีพระพุทธศาสนาจึงยากยิ่งแล้ว ดังนั้นระบบการดูแลสามภพจึงจัดให้คนนั้นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ จากเทวดาบนสวรรค์ แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่น สัตว์นรกได้รับการลงโทษแทนการดูแล สัตว์เดรัจฉานได้รับการปล่อยไปตามยถากรรมให้กินกันเอง ชดใช้กรรมกันเอง เพื่อบรรเทากรรมที่มีต่อกันให้เบาบางลงก่อน ก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จึงจะมีเทวดาประจำตัวที่คอยดูแล และเทวดาประจำตัวเหล่านี้จะมีจำนวนมากกว่ามนุษย์ เพราะมนุษย์เกิดได้ยาก จึงมีจำนวนน้อย เทวดาประจำตัวจึงต้องมีเวรผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนกันมาบำเพ็ญบุญบารมี โดยมีพระอินทร์เป็นผู้จัดสรรที่สำคัญที่สุดให้เทวดาในชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่สอง ซึ่งเป็นบริวารของท่านลงมาทำกิจ ในขณะที่ท้าวจตุโลกบาล ซึ่งปกครองสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับพื้นโลก จะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องเทวดาประจำตัว เพราะท่านจะดูแลพื้นที่เขตต่างๆ ทั้งดินน้ำและอากาศของโลก ในรูปของการดูแลจัดการเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาแทน ซึ่งเป็นการปกป้องคุ้มครอง ด้วยการอ้างอิงตามอาณาเขต ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล นับเป็นคนละกิจกัน เทวดาประจำตัวจะมาตั้งแต่ตอนจุติ เพราะต้องคอยระวัง ปกป้อง ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรกวนทำลาย จิตที่จุติ ฟักตัวในรูปแบบตัวอ่อนในท้องแม่ เพราะง่ายต่อการตายมาก ถ้าเทวดาประจำตัวทำงานได้ดี การตายในท้องแล้วจุติใหม่ซ้ำๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น จวบจนกระทั่งถึงวาระสิ้นอายุไข เทวดาประจำตัวก็จะออกไป เปิดโอกาสให้ยมทูตหรือเทวทูตมารับตัวแทน ซึ่งจะเป็นเทวดาอีกชุดหนึ่ง คนละชุดงานกัน ลงมาทำหน้าที่รับช่วงต่อนี้ เมื่อคนเกิดมา พระอินทร์จะจัดเวรเทวดาชั้นดาวดึงส์มาดูแลเรา เช่นที่เรียกว่าแม่ซื้อ โดยนำเทวดาที่มีกรรมเกี่ยวข้องกับเรามาดูแลเรา จะไม่สเปะสปะสับสน ไม่สุมมั่วซั่ว เพราะการที่คนที่ไม่มีบุญกรรมต่อกัน มาสร้างบุญกรรมกันระหว่างภพชาตินี้ จะก่อให้เกิดกรรมใหม่ๆ ที่ต้องไปชดใช้กันยุ่งเหยิงมากขึ้นส่งผลให้การบรรลุธรรมนั้นต้องมีชาติภพยืดยาวออกไป เพราะต้องชดใช้เวรใช้กรรมกันให้หมดนั่นเอง ดังนั้นเทวดาประจำตัวเราจึงมาจากคนที่เคยช่วยเหลือเจือจุน มีบุญสัมพันธ์กับเรามาทั้งสิ้น แต่ตามวาระที่พระอินทร์จะจัดสรรลงมา ได้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้ว จุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหลายนั่นเอง ทั้งนี้โปรดเข้าใจว่าเทวดาชั้นยามาจะไม่มาทำกิจนี้มากนัก เพราะส่วนใหญ่จะปฏิบัติธรรมภาวนากันมาก ไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องทางโลก เหมือนกับเทวดาชั้นที่สอง ส่วนเทวดาชั้นที่สี่สูงขึ้นไป คือดุสิตจะไม่มาทำกิจเล็กๆน้อยๆนัก การที่ลงมาดูแลคนเป็นคนๆ จึงไม่ควรเป็นกิจของโพธิสัตว์แห่งดุสิตสวรรค์ เพราะท่านจะรับกิจภาพกว้างมากขึ้น เอื้อต่อสรรพสัตว์จำนวนมาก คราวละมากๆ มากกว่านั้น ในขณะที่ชั้นสูงกว่าดุสิตขึ้นไป จะไม่สนใจมาช่วยเหลือมนุษย์กัน อันได้แก่ ชั้นนิมมานรดี และชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ทั้งสองชั้นนี้เป็นชั้นของมารที่มีแต่คนเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญ ดังนั้นทุกคนจึงมีเทวดาดูแลประจำอยู่แล้วทั้งสิ้น แต่จะไม่เรียกว่ามีองค์ใน บุคคลที่จะถูกเรียกว่ามีองค์ หรือมีเทพชั้นสูงๆมาดูแล ก็ต่อเมื่อเขาถึงวาระแห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้ว เบื้องบนจึงจะส่งเทพพรหมที่มีฤทธิ์มาก แตกต่างกันลงมาคุ้มครองดูแล และทำภารกิจมากกว่าเทวดาประจำตัว เพราะมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลต่อชีวิตของคนที่มีองค์ได้มาก และเทพพรหมเหล่านี้จะมีกิจเฉพาะที่ได้รับจากเบื้องบนลงมากระทำต่อบุคคลนั้นๆ ดังนั้นจึงมีผลให้วิถีชีวิตต้องเปลี่ยนไปอย่างมากนั่นเอง นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมจู่ๆวิถีชีวิตเกิดเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายกระทันหันในระยะเวลาสั้นๆ และถูกทักว่ามีองค์ใน เทพพรหมที่ลงมาทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนั้นมีกิจเฉพาะหลากหลายมาก ดังที่ได้เกริ่นมาในแต่ละองค์ มีฤทธิ์และมีกิจเฉพาะที่รับมาจากเบื้องบนต่างกันไป ในบรรดาเทพพรหมที่ลงมาทำกิจเหล่านี้สามารถจำแนกได้เป็นสามกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มสมณเทพ คือกลุ่มที่มีเทพสองประเภท ลงมาคุ้มครองดูแล หรือทำกิจได้แก่ กลุ่มพระสมณะ เทพที่มีลักษณะเป็นพระตัดกามไร้เพศบำเพ็ญภาวนาทางพุทธะ และกลุ่มเทพพรหมหรือเทพที่มีฤทธิ์ต่างๆ แต่ไม่ได้ละเพศ ยังมีกามกิเลสตามปกติ กลุ่มคนที่จัดว่ามีองค์ในแบบสมณะเทพนี้ จะถือว่ามีทั้งสองแบบ ดังนั้นจะสามารถล่วงรู้ด้วยญาณของตนเองได้ว่า ผู้ใดมีองค์ในแบบเทพพรหมและผู้ใดมีองค์ในแบบสมณะดูแลอยู่ สามารถบริหารจัดการคนที่มีองค์ได้ทั้งสองแบบ ซึ่งกลุ่มนี้มีจำนวนน้อย และมีแนวทางในการบำเพ็ญภาวนาที่แตกต่างกัน สอง กลุ่มพระสมณะ คือกลุ่มที่มีเทพประเภทพระสงฆ์ผู้ตัดกามละเพศ บำเพ็ญภาวนาจิตเพื่อพุทธะเพียงอย่างเดียว คอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือสอนธรรม หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ กลุ่มนี้หากได้การคุ้มครองก็จะพบปาฏิหาริย์ เช่นรอดตายหวุดหวิด หากได้รับการสอนธรรมก็จะได้เห็นนิมิตที่แฝงปริศนาธรรม หรือได้ยินเสียงทิพย์ หากกำลังถูกปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ก็จะถูกบีบเค้นอย่างหนักให้เข้าสู่ทางธรรมแต่ฝ่ายเดียว ไม่มีเส้นทางอื่นให้เลือกเลย สำหรับคนที่มีองค์ในแบบสมณะเหมือนกัน มักมองเห็นก็เข้าใจ คุยกันง่าย เข้าใจง่าย ในกลุ่มนี้มักเป็นผู้นิยมเข้าวัดประจำ และนับถือพระมาก เช่น องค์ในเป็นหลวงปู่ทวด สาม กลุ่มเทพพรหม คือกลุ่มที่มีเทพประเภท เทพฮินดู พรหม เทพจีน ผู้ยังมีกาม มีเพศอยู่ มาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยการงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ แต่ปกติจะไม่มีหน้าที่สอนธรรมะ ยกเว้นบางองค์ที่มีปางอวตารเป็นโพธิสัตว์ เช่น องค์ศิวะ องค์อุมา บางปางก็คือพระกวนอิม เป็นต้น หากมีองค์ที่มีปางอวตารแบบนี้จะมีการสอนธรรมได้ แต่หากไม่มีก็จะไม่สามารถสอนธรรมได้ จะบำเพ็ญเพียรช่วยเหลือคนในด้านอื่นๆ เช่น ช่วยในมูลนิธิต่างๆ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้มักได้รับการช่วยเหลือแบบพิเศษจากเทพพรหมก่อน แต่หากไม่ทำความดีเลย สุดท้ายเทพพรหมจะถูกเรียกกลับและปล่อยทิ้งให้ร่างนั้นถูกเจ้ากรรมนายเวรและพูดผีต่ำช้าอื่นๆรุมถึงเอาแทน ดังนั้นบุคคลที่เป็นร่างทรงนั้นคืออาชีพ อุปมาเหมือนพระที่ไม่มีอาชีพ แต่หากทำตัวเรียกเก็บเงิน ค่าช่วยเหลือผู้อื่นก็กลายเป็นอาชีพไป คนที่รับขันไม่ควรเป็นร่างทรง แต่ควรบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือคนไป โดยไม่สนใจเรื่องเงินและอาชีพ แล้วสุดท้ายจะดีเอง สี่ กลุ่มนอกรีต คือกลุ่มสุดท้ายที่เข้ามาครอบงำจิตของคน หลังจากที่ร่างเปิดรับจิตวิญญาณอื่นแล้ว จะปิดได้ยาก หรือปิดเองไม่ได้ เมื่อหลงทะนงตนเย่อหยิ่ง มักจะถูกทอดทิ้งจากเทพพรหมองค์กร เพราะพฤติกรรมที่ตกต่ำ เป็นเหตุให้เทพชั้นสูงๆ ไม่สามารถมาช่วยได้ เมื่อถ้าจากไป บรรดาเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี เปรต สัตว์นรก ก็มาเข้าร่างแทน ซึ่งยังผลให้ชีวิต พบความวิบัติหายนะในที่สุด เหล่านี้รวมเรียกว่าจิตวิญญาณนอกรีต เพราะไม่ได้อยู่ในการดูแลบริหารจัดการของเบื้องบน แต่เกิดจากการลักลอบหนีจากนรก และมาสิงสู่อาศัยร่วมกับคนเท่านั้น ซึ่งบางท่านถึงกับต้องกลายเป็นปอบ คำว่าญาณบารมีก็เกิดจากการสัมผัสคนมีองค์ต่างๆนี่เอง เพื่อดูว่าแต่ละท่านมีองค์ใดช่วยอยู่ ในที่นี้ขอให้เข้าใจว่าองค์เทพใหญ่ๆจะไม่ลงมาทั้งองค์ แต่จะแบ่งส่วนบารมีท่านลงมา เรียกว่าญาณบารมี ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมจึงพบคนที่มีองค์เหมือนกันหลายคน เพราะเป็นการแบ่งญาณบารมีของเทพใหญ่ๆมาช่วยคนพร้อมกันจำนวนมากๆเท่านั้นเอง การบำเพ็ญให้จิตเป็นหนึ่งเดียวกับเทพเหล่านี้ ให้ระลึกเสมอว่าเราคือท่าน ท่านคือเรา จึงจะราบรื่น ไม่เกิดการยื้อดึงของร่าง การสั่นของร่าง อย่างที่เราเห็น คนทรงเป็นกัน คนที่บำเพ็ญถูกต้องแบบพราหมณ์ฮินดู คือเข้าใจว่าเราเหมือนอาตมัน เทพเหมือนปรมาตมัน ก็จะหลอมรวมทั้งสองเป็นหนึ่งเดียว ทำกิจได้เหมือนคนปกติ อย่างราบเรียบกลมกลืนไม่กระตุก ไม่สั่น ไม่ใช่ร่างทรง และสามารถดึงความสามารถพิเศษที่องค์เทพนั้นๆ มีมาใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง สุดท้ายนี้หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ